มาคัส แรชฟอร์ด ดาวยิงฟอร์มร้อนแรงดังไฟของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำประตูไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูเท่ากับคริสเตียโน่ โรนัลโด เมื่อปีก่อน และมากกว่าเชลซีทั้งทีมในทุกรายการ มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าชาวอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ทำประตูไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูเท่ากับคริสเตียโน่ โรนัลโด อดีตตำนานของทีมชาวโปรตุเกสเมื่อฤดูกาลที่แล้วและได้ย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์สโมสรสายเปย์จากลีกประเทศซาอุดีอาระเบียในช่วงต้นปีที่ผ่านมา นอกจากนี้จำนวนประตูดังกล่าวของดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ยังทำได้มากกว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจากการนำทัพเกรแฮมพอตเตอร์นายใหญ่ชาวอังกฤษที่ทุ่มเงินซื้อนักเตะสองตลาดซื้อขายไป หกร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาททั้งทีมในทุกรายการเวลานี้อีกด้วย สำหรับมาคัส แรชฟอร์ดมีโปรแกรมนำทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นเกมนัดต่อไปด้วยการเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม รอบเพย์ออฟนัดที่ สอง คืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ สามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปด้วยการบุกไปเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลวันที่ ห้า มีนาคม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย